โอเคครับ ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พบผม Bing Crypto นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนใช้บอทกับแอป ClipClaps นะครับ ClipClaps ตัวนี้นะครับ ในสีเหลืองนี้นะครับ ก็เข้าไปสมัครและดาวน์โหลดกันเลยนะครับ อ่า ก็จะเป็นแอปแนวดูโฆษณานะครับ ดูโฆษณานะฮะ อ่า พอเราก็จะเป็นแนวดูโฆษณา เอ้ย ไม่ใช่ดูโฆษณาครับ ดูวิดีโอนะครับ แล้วก็จะมีเกมให้เล่นนะครับ เกมนะครับ เกมแต่ละเกมเล่นไปก็เราก็จะได้เหรียญตัวนี้นะครับ พอเราได้เหรียญเราก็เอามาแลกเป็นเงินดอลลาร์นะครับ แลกเป็นเงินดอลลาร์ก็ได้นะครับ อ่า อันนี้คือการถอน การถอนนะครับ ก็จะเข้า paypal นะครับ paypal แล้วก็ หรือจะเติมมือถือก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ถอนขั้นต่ำนะครับ อยู่ สิบห้า ครับ ตอนนี้นะครับ ปกติถอนขั้นต่ำอยู่ สิบ นะครับ ดอลลาร์นะครับ ก็จะเข้า paypal นะครับ ก็ใครสมัครครั้งแรกนะครับ ก็ให้ใส่นะครับ ใส่คำแนะนำนะครับ ผู้แนะนำนะครับ อ่า ก็ใส่ของผมไปก็ได้นะครับ ก็จะได้อยู่ฟรีๆเลยนะครับ หนึ่งดอลลาร์นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทิ้งเลขให้นะครับ เราก็เอามาใส่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ ตรงนี้เลยนะครับ เลขนะครับ ก็จะได้ฟรีๆเลยนะครับ อ่า ก็จะมีประมาณนี้นะครับ บอทตัวนี้ก็จะเป็นการดูโฆษณาให้เรานะครับ บอทตัวนี้นะครับ ก็จะดูโฆษณาให้เราหมดเลยนะครับ แล้วก็จะได้กล่องของขวัญนะครับ กล่องของขวัญแล้วเราก็จะเปิดแล้วเราก็จะได้เหรียญนะครับ ได้เหรียญได้บัตรตัวนี้นะครับ นี่ พวกนี้นะครับ อ่า บอทตัวนี้นะครับ อ่า เราก็จะมาเริ่มทำเลยนะครับ ก็อย่างแรกให้ทุกคนนะครับ เข้าไปโหลดสคริปต์นะครับ สคริปต์บอทมาเลยนะครับ อ่า ผมก็ได้ทำการโหลดแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้านี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ ClipClaps อันนี้นะครับ ซี ซี นี่นะครับ อ่า เข้าไปนะครับ ตอนแรกจะทุกคนจะไม่มีคุกกี้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลบออกนะครับ อ่า ทุกคนจะมีแต่บอทตัวนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ เปิดแอป httpcanary นะครับ แอปนกนะครับ อ่า ทุกคนก็จะเป็น ถ้าใครยังไม่เคย add add แอปตัวนี้นะครับ Target App นะครับ ให้เรากดเข้าไปแล้วก็ add นะครับ ก็พิมพ์แอปนกเลยนะครับ ไอแอป ClipClaps นี้นะครับ อ่า add มานะครับ เรากดออกนะครับ แล้วก็เปิด เปิดตัวนี้เลยนะครับ นี่ให้เป็นสีเขียวนะครับ อ่า พอเปิดแล้วนะครับ ก็ให้เข้า ClipClaps นะครับ อ่า แล้วก็มารีหน้าวิดีโอหนึ่งทีนะครับ รีครับ อ่า แล้วก็รอนะ อ่าโอเคนะครับ รีได้นะครับ ก็ให้เรานะครับ เลื่อนไปสักพักหนึ่งนะครับ อ่าแล้วให้เราออกเลยนะครับ ออกเสร็จปุ๊บ ให้เราไปปิดนะครับ ปิด อ่าโอเคนะครับ แล้วกดสามจุดบนนี่นะครับ แล้วกดฟิลเตอร์นี่นะครับ Server Host นี่นะครับ และให้เรานะครับ เลือกนะครับสองตัวนี้นะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ ตัวนี้หรือตัวนี้ก็ได้นะครับ อ่าผมก็จะเป็นลองเลือกตัวนี้เลยนะครับ ตัว A นี่ครับ เอ พี ไอ นี่ครับ อ่า แล้วเราก็กดเข้าไปนะครับ กดอันไหนก็ได้นะครับ ที่มันมีนี่ครับโทเค็นแล้วก็ user ไอ ดี นี่นะครับ แล้วก็ ยู ยู ไอ ดี นี่ครับ ที่มีสามตัวนี้นะครับนี่ อ่าโอเคนะครับ แล้วเราก็ออกไปครับ แล้วก็ไปก๊อปผมก็จะเริ่มตั้งแต่ cd เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยอัพอัปเดตสคริปต์สคริปต์ Termux นะครับ ให้เราไปอัปเดตนะครับ ผมก็จะเริ่มตรง cd เลยนะครับ อ่า cd มันจะวางนะครับ วางเสร็จกด enter ไปนะครับ ls นะครับ แล้วก็ php bot dot php นะครับถ้าใครขึ้นอย่างนี้นะครับ ถ้าใครค้างอยู่หน้านี้นะครับ ให้กด enter หนึ่งทีนะครับอพอกดมาครับ ก็เข้าไป อ่า มันก็จะให้ใส่โทเค็นนะครับ ให้เราเข้าไปก๊อปในแอปนกนะครับ โทเค็นตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับ โทเค็นนะครับ ตามหัวข้อเลยนะครับ ตามหัวข้อเลยนะครับ อ่าผมก็จะก๊อปโทเค็นมานะครับ แล้วเข้า Termux ครับ วางครับผม แล้วก็ u user ไอ ดี นะครับ user ไอ ดี ก็ user ไอ ดี ก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่ กดค้างนะครับ กดค้างอ่ะแล้วก็วางครับ แล้ว enter ครับ แล้วก็ ยู ยู ไอ ดี นะครับ ยู ยู ไอ ดี ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อ่ะก๊อปนะครับ แล้วก็ไปวางครับ ก็จะเป็นการเคลมกล่องของขวัญนะครับ อ่าก็ enter ไปแล้วก็ให้เราก๊อปนี่นะครับ ผมก็จะซูมนะครับ เพราะว่าผมมองไม่เห็นนะอ่าอ่าผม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 ก๊อปนะครับ อ่า ผมก็จะมาเข้าไปเอารหัสให้ดูเลยนะครับ ว่าเขาเอาเอายังไงครับ ให้ผมผมจะใช้ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันใช้ตัวนั้นไม่ได้นะครับ อ่า เข้ามานะครับ กดวางเลยครับ อ่ากด go ไปนะครับ ผมก็จะลองทำจะจะเข้าให้ดูเลยนะครับ อ่าแล้วเราก็รอนะฮะ รอไปเรื่อยๆนะครับ อ่าแล้วเราก็กด Open Continue ตัวนี้นะครับ อ่าแล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้อีกรอบให้เรารออีกครับอ่าถ้าขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้เรา กดตัวนี้ก็ได้นะครับ กดสีดำๆนะครับ แล้วก็ปิดไปครับ เอากดปิดนี่ครับ เนี่ยให้มันนับให้ให้ขึ้นเลขนะครับ ให้ลื่นขึ้นเลขอย่างนี้นะครับนี่ อ่าขึ้นเลขเสร็จแล้วเราก็อย่างนี้นะครับให้กดตัวนี้นะครับ กดปิดไปครับอ่าให้มันมาหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ ให้เรากด Open เหมือนเดิมนะ อ่าแล้วเราก็รอนะครับ รอ รอนี่แล้วเรากด cancel นี่ครับ รอนะครับ รอให้เลขหมดนะครับ เลขหมด กด cancel ไปเลยครับ อ่าเลขหมดเสร็จให้เรากด unlock link นะครับอ่าแล้วเราก็ปิดตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็รอนะครับ รอให้ตัวนี้เลขนี้เสร็จนะครับไอ้ โหลดเสร็จนะครับ อ่าพอโหลดเสร็จกด get link ไปนะครับ แล้วเราก็ปิดตัวนี้ไปนะครับอ่า อ่ามาหน้านี้นะครับ ให้เรารอนะครับ มันจะให้เราแก้ captcha นะครับหน้านี้ อ่ามาปุ๊บเราก็แก้ captcha นะครับ อ่าผมก็จะแก้ไปนะครับ แก้จนกว่าจะถูกนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ แล้วกดไปครับ แล้วก็ปิดอันนี้ไปนะครับ กดไปจนกว่ามันจะเปลี่ยนหน้านะครับ อ่าพอเปลี่ยนมาอย่างนี้นะให้เรารอเหมือนเดิมนะครับ นี่คือวิธีการเอา รหัส บอทนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเปลี่ยนหน้ามาเรียบร้อยนะครับอ่าแล้วเราก็ ก๊อปตัวนี้เลยครับ Copy ไปนะครับอ่าแล้วเราก็ไปเข้า Termux นะครับ ไปวางเลยครับ กด Enter นะครับ แล้วก็รอนะครับ โอเคนะครับถ้าใครขึ้นสีเขียว
ล็อกอินสีเขียวนี้แปลว่าถูกต้องนะครับ อ่าถ้าใครมาหน้านี้แปลว่าถูกต้องนะครับ
มาถูกทางนะครับ อ่าถ้าใครขึ้นอย่างนี้แปลว่าถูกนะครับ มันก็จะไล่เคมให้เรานะครับแต่ของผมเคมไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ของผมเลยไม่มีนะครับไม่มีโฆษณานะครับ และไม่มีคลิปนะครับ มันก็จะไล่เคมมีทั้งหมด สามสิบกว่ากล่องนะครับแล้วแต่ว่าเราจะได้กล่องไหนนะครับอ่านี่ผมก็ได้มาหนึ่งกล่องนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่เคยได้ก็ได้เต็มตลอดนะครับ อ่าเสร็จก็จะขึ้นแค่นี้ครับก็ อันเป็นอันเสร็จนะครับ แล้วเราก็เข้าไปดูนะครับว่าเราได้กล่องไหม เราก็เข้าไปดูรีหนึ่งครั้งนะครับ อ้าว เมื่อกี้ขึ้นมาผมได้หนึ่งกล่อง อ้าวผมไม่มีนะฮะ แต่ทุกคนน่าจะได้นะครับเพราะว่า แต่ผมไม่ขึ้นนะครับ อ่า โอเคครับคลิปก็จะมีประมาณนี้ครับ บอทตัวนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับผม